เคียงบ่าเคียงไหลสังคมไทย ยั่งยืน
ทุกสิ้นเดือนในตอนเช้า ชาวบ้านห้วยไร่จะเห็นกลุ่มเด็กประถมพากันไปที่ลำห้วยน้ำลี้ เด็กๆเป็นห่วงลำน้ำของพวกเขา เพราะรอบๆหมู่บ้านมีการใช้สารเคมีในพืชไร่ แล้วลงไปปนเปื้อนในลำน้ำ
เขาบอกว่าถ้าเราไม่ดูแลน้ำลี้น้ำลี้ของเราก็จะสูญหายทำให้ลูกหลานของเราที่จะได้เกิดมาไม่มีน้ำใช้ค่ะเราก็คิดว่าใช่เหมือนกับเขาที่ว่าเราว่าเราก็คิดดูว่าเราจะต้องฟื้นฟูนี่ค่ะแม่น้ำลี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
เด็กๆตรวจดูชนิดและปริมาณของสัตว์น้ำว่าเปลี่ยนแปลงไปจากเดือนก่อนๆหรือไม่ และตรวจคุณภาพน้ำว่ามีตะกอนมากแค่ไหนและน้ำใสสะอาดเพียงใด ก่อนจะมาสรุปผลที่ได้ร่วมกันเพื่อนำเสนอความคิดเห็นของพวกเขาไปถึงผู้ใหญ่ผ่านผู้นำในหมู่บ้าน
และเราก็เลือกปัญหารณรงค์การทิ้งขยะให้ถูกที่เพราะเป็นแบบ มันมีมากในชุมชนของเราแล้วก็เป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงมากเลยค่ะ
เราก็ช่วยกันสานตะกร้าแล้วเนี่ย
ขยะ
เชิญผู้เฒ่าผู้แก่มาช่วยสานสานตะกร้าแล้วก็เมื่อสานแล้วเรา
มาช่วยสอน เราทำป้าย
ทำป้ายแล้วก็
เราทำป้ายเพื่อติดไว้ตามจุดต่างๆของหมู่บ้านเพื่อเตือนจิตสำนึกของคนในหมู่บ้านให้ทิ้งขยะลงในถังที่เราได้สานไว้ค่ะผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็แบบ อยู่มาตั้งแต่ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเขายังเล่าถึงขนาดนี้แล้วก็เราต้องนี่ค่ะสานต่อให้มันไปถึงแบบสมมติเราสานตะกร้าเราก็ต้องช่วยท่านสานให้มันเป็นตะกร้าที่สมบูรณ์แบบเหมือนหมู่บ้านค่ะเราต้องทำให้มันเป็นหมู่บ้านที่ดีค่ะ
ให้โอกาสเพื่อชีวิตที่ดีกว่า